สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของชาวราศีมังกรครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะครับ ว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น ชาวราศีมังกรจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในราศีใดครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของชาวราศีมังกรครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรนั้น มีเกณฑ์ที่กำลังจะพบเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานครับ และการเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานครั้งนี้ จะแก้ไขปัญหาได้ต้องใช้ความใจเย็น ต้องมีสติให้มาก ต้องละเอียดอ่อนในการแก้ไขปัญหานะครับ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อนเป็นเด็ดขาดนะครับในดวงชะตาการงานของชาวราศีมังกรถ้าเป็นคนค้าขายอาจจะมีปัญหาอาจจะติดขัดในเรื่องบางเรื่อง เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ ต้องค่อยๆแก้ไขปัญหา ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ที่การเจรจาการต่อรองอาจจะมีปัญหาได้ การตกลงในเรื่องของธุรกิจอาจจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้การใจเย็นแล้วก็มีสติในการเจรจาในการพูดคุยนะครับในดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในชาวราศีมังกรทั้งหลายนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานบริษัท เป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อน อย่าวู่วามเป็นเด็ดขาด อย่ามั่นใจตัวเองในทิศทางที่ผิด จะทำให้ปัญหานั้นยิ่งลุกลามได้นะครับ ในดวงชะตาการงานของชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าความสำเร็จกำลังจะมาถึงต้องใช้เวลาต้องรอคอย เรื่องที่คุณคาดหวังไว้ เรื่องที่คุณมุ่งมั่นหรือว่าตั้งใจจะทำให้สำเร็จมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ แต่ตอนนี้ยังคงจะต้องใช้เวลาต้องอดทนให้มาก ต้องรอคอยต่อไปก่อนนะครับในดวงชะตาการงานของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายน สอ องพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ ถามว่ามีเกณฑ์จะได้งานไหม ต้องตอบว่ามีเกณฑ์จะได้งาน แต่ต้องอดทนต้องใจเย็นต้องรอคอยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้งานในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีข่าวดีแต่ต้องมุ่งมั่นและก็ต้องตั้งใจให้มากนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของชาวราศีมังกรต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นเดือนที่มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาก็จริงอยู่นะครับ แต่เป็นอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาทดสอบศักยภาพ ทดสอบความอดทนของชาวราศีมังกรนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้น สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดี มีชัยชนะเหนือปัญหานะครับ พบเจอกับปัญหาใดก็ขอให้เอาชนะปัญหานั้นได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง และด้วยสติที่มั่นคงนะครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปนะครับ เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรนั้นการเงินมีเกณฑ์จะติดขัดนะครับ การเงินมีเกณฑ์จะมีปัญหาได้ การเงินค่อนข้างจะฝืดเคืองนะครับ คนค้าขายอาจจะมีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวระวังในเรื่องของการหมุนเงินนะครับ คนทั่วไประวังในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์จะติดขัด การเงินมีเกณฑ์จะมีปัญหา การเงินดูจะไม่คล่องตัวนักนะครับ บางคนมีเกณฑ์จะต้องไปเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยเฉพาะการทำธุรกรรมใดๆก็ตาม เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ระวังในเรื่องของการโดนหลอก ระวังในเรื่องของการโดนโกง การโดนเอาเปรียบจากผู้คนนะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทองได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรจะต้องระวังให้มากนะครับในดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรนั้น มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเยอะ มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเกินตัวหรือว่าใช้เงินเกินพอดี บางคนหามาได้เท่าไหร่ก็มักจะใช้หมด ไม่ค่อยมีเหลือเก็บนะครับ หามากก็ใช้มาก หาน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บครับ เรียกได้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีมังกรใช้เงินเก่งนั่นเองนะครับในดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรต้องบอกว่าในเดือนนี้ชาวราศีมังกรนั้นมักจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่มาจากคนอื่นไม่ได้มาจากตัวคุณเอง เป็นผู้ก่อก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ มีเกณฑ์จะทำให้คุณนั้นต้องเสียเงินเสียทองได้เช่นกันนะครับในดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องบอกว่าถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับ แล้วก็ดวงโชคลาภไม่ค่อยจะดี เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคอาจจะเสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมพอควรนะครับ บางคนดวงดีอยู่แล้วก็อาจจะพอมีโชคลาภกับเขาบ้างก็ได้ แต่ภาพรวมในดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้น บ่งบอกว่าชาวราศีมังกรนั้น ดวงโชคลาภไม่สู้ดีนักในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีมังกรผ่านพ้นไปนะครับ ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับ จะได้ผ่านเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับ ว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรนะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรนั้น ความรักความสัมพันธ์กำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ คนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี อาจจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจ อาจจะมีเรื่องให้ต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่บ้าง แต่ความรักความสัมพันธ์ยังคงเดินหน้า และยังคงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้มีปัญหาแม้มีความไม่เข้าใจหรือว่ามีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็ตามทีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นเดือนที่คุณได้ปรับความเข้าใจได้คืนดีกันนะครับ ได้หันหน้าเข้ามาพูดคุยทำความเข้าใจถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วความสัมพันธ์จะกลับมาพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอีกครั้งนะครับส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอการกลับมาของคนรักเก่า มีเกณฑ์ได้พบเจอการกลับมา หรือว่าได้ยินข่าวคราวของคนรักเก่า มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรนั้น มีเกณฑ์ที่จะพบเจอการกลับมาหรือว่าการได้ยินข่าวคราวที่มาจากคนรักเก่าได้ยินเรื่องราวของคนรักเก่า บางคนก็จะเป็นช่วงเวลาที่ถ่านไฟเก่านั้นกลับมาลุกโชนอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้เช่นกันนะครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับ จะคบหาดูใจกับใครจะรักใครต้องใช้หัวใจควบคู่กับสติในการที่จะรักนะครับ ชาวราศีมังกรทั้งหลายครับ เอาล่ะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงต้องขอลาไปก่อนนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีมังกรทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ